ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นี้ ทางวัดไพรพัฒนาได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม กรรมฐาน แล้วก็ จัดให้มีการเทศน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง แล้วก็มีการทำบุญตักบาตร ตามปกติเพราะชาวบ้านก็ มาร่วมทำบุญกันอยู่แล้วเพราะตรงกับวันพระ เพื่อ ถวายพระพรแด่พระองค์ท่านให้ มี สุขภาพพระนามัยแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของประสบนิกรชาวไทย ตลอดไป
สุปฏิปันโน
ตีเงินในบาทเรื่อง
ร่วมกันสมาทานศีล ได้ร่วมกันให้ทานเป็นการให้ข้าวให้น้ำ เป็นการได้ส่งกระแสจิต รำลึกถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตัวนี้กำนันเก่า ตัวนี้ก็กำนันเก่า นี่กำนันใหม่
ยามิโว
อันนี้อาจารย์ประจำวัดจับสายตาจับก่อน
จะไม่กล่าวร้ายเราจะไม่เบียดเบียน
จับก่อนเขากำลังถ่ายรูปอยู่
คอยนับเราจะโจรม้วนกันนะอาจารย์ขอลุงตั้งนอก
เราจะห่างไกลจากอบายมุข
ตั้งนอก เอาลุงต้อง
วันนี้ทุกๆวัน
พอเขียน
พระก็ไม่เว้น แต่วันนี้เรามาเว้นวันพระก็คืออบายมุขแต่เป็นอบายมุขที่มี
พอสลัด
พระมีกำลังแต่ว่า ทีนี้ก็เป็น ให้สำเร็จตามมโนรสสมความปรารถนาญาติโยมก็ต้องเติมบุญให้เต็มนะ ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรืองญาติโยมก็ได้โอกาสว่าเป็นมงคล
เศรษฐีบ้านบิง
ญาติโยมก็ไป ร่วมกันสมาทาน
เศรษฐีบ้านบิง
ตาบุญต้องได้ตาบุญ
ได้ทำบุญ หลานเรามีความ ญาติโยม
<laughs>